หลังจากที่เราได้สร้างพื้นนะครับชั้น 1 ชั้น 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องมาทำในส่วนที่เป็นบันไดใช่ไหมครับ แต่ ลืมไปนี่ต้องบอกไว้ก่อนผมลืมจริงว่าไอ้ตัวระดับพื้นระดับฐานรากระดับต่างๆเนี่ยชั้น 1 ชั้น 2 เนี่ยมันยังไม่ถูกต้องนะเพราะว่าผมสร้างเป็นตุ๊กตาไว้ก่อนเพื่อความเร็ว ขอย้ำนะครับว่าผมใช้คำว่าความเร็วเพราะว่าถ้าเราเสียเวลามาทำแต่แรกที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องเสียเวลามาดูต้องมาปรับใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะโปรแกรมตัวเนี้ย Profile Maker เนี่ยมันสามารถปรับได้ทันทีดังนั้นเองเนี่ยเราก็ต้องนะครับนะพยายามทำให้มันแบบได้ประโยชน์สูงสุดนะโดยการที่เราก็ทำให้มันนะครับตามแต่ชั้นไปก่อน จากนั้นเราสามารถจะปรับเลื่อนได้เอง นะครับ การเลื่อนทำยังไงนะครับ เลื่อนชั้นทั้งหมดพร้อมกันนะ ปรับระดับฐานรากเนี่ย ฐานรากตรงนี้ครับ ปรับระดับได้ พื้นเนี้ยนะครับ ปรับระดับได้หมดเลยนะ และทั้งหมดมีความสัมพันธ์กัน นะครับ มันทำได้ยังไง บอกกันเลยว่า SketchUp ปกติทำไม่ได้นะครับ แต่ Profile Maker ทำได้ครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเราจะต้องมาดูระดับจริงๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฐานรากก่อนดีกว่านะ ฐานรากเนี่ย ถ้าเรามาดูตามแบบนะครับ นะ มันก็จะ ระบุว่า ระยะเนี้ยนะครับ เนี่ยระยะเนี้ยมันต้อง minimum 1 เมตร minimum 1 เมตรนะ ห้ามน้อยกว่า 1 เมตรนะก็คือว่า มันต้องน้อยมันก็ต้องอย่างน้อยขึ้น1 เมตรขึ้นไปนะครับดังนั้นเองเนี่ย เอา let's say แล้วกัน คือมันไม่ได้บอกว่า min อ่ะ มันคือ minimum นะถ้า max นะ maximum ดังนั้นเองเนี่ยมันก็ไม่รู้ละมันก็ต้องอยู่ที่สภาพหน้างาน นะครับ จริงๆผมกล้าพูดนะ เพราะว่าผมเองก็สร้างออฟฟิศตัวใหม่นะ วิศวกรเขาก็เขียนแบบมานะ บอกว่า minimum 1 เมตรเหมือนกันนะจำไม่ได้ ไม่รู้ว่าเขียนว่าอะไรจำไม่ได้ละ แต่ที่นี่คือขุดแบ็คโฮขุดไม่ลง มันเป็นหินมันแน่นมากนะครับ ขุดไม่ลงนะ บางต้นเนี่ยมันขุดไม่ลงนะนั้นเองก็ต้องคุยกับผู้ออกแบบวิศวกรออกแบบ ว่าเฮ้ยมันขุดไม่ลงแต่เนี่ยบอกนะ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องคุยกันนะครับ แต่ตรงนี้ต้องบอกทางผู้ออกแบบนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าถ้าเขาเขียนว่า 1.2 เมตร 1.3 เมตรอะไรเงี้ย ก็ตรงนี้มันเป็นระยะที่มัน vary นั่นเองเนี่ยถ้ามันบอกเท่าไหร่นะครับ เราต้องถามวิศวกรผู้ออกแบบ เราไม่ใช่เป็นคนทำได้เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา let's say มันคือ 1นะครับ มันคือ 1 นั่นเองเนี่ยเราก็ใส่เป็น 1 ไปก่อนนะถามว่า 1 ไหมคำตอบคือไม่รู้จริงๆนะมันอาจจะเป็น 1.2 1.3 ถ้าขุดได้ลึกกว่านั้นนะหรือถ้าดูข้าวดินเป็นไงก็อาจจะเป็นมากกว่านั้นก็ได้นะครับนี่ว่ากันแต่เราเรียกว่า1เอาแล้วกันนะ1ก่อน1 เมตรโอเค ก็เราก็มา ปรับ วิธีการปรับง่ายมากนะครับ ดูนะครับ เราก็ มีระยะก่อน คือตอนนี้เราต้องหาระยะ ที่เรียกว่าระยะ นะจมดิน1เมตรลบ1ซึ่งถ้าใครเป็นมือ ถ้าใครเป็นแบบว่าคนที่แบบประสบการณ์สูงนะ ก็ดึงได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอโชว์เครื่องมือก่อน ผมมี Laser Tool อยู่ในตัว นะครับ Edition Lab นะบริเวณนี้นะครับเขาเรียกว่า Laser Tool คลิก Laser Tool ครับ จากนั้นเอาเมาส์มาวางเห็นไหมครับ ตอนนี้ ระดับพื้น ระเบียงตรงนี้ครับ จริงๆมันไม่ใช่ระเบียง มันเป็นหลังคาโรงจอดรถเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย มันบวก 4.5 ตรงนี้ อันเนี้ยเป็นระเบียง นะครับ 4.5 อันนี้คือ 4.6 โอเค ต่อไปเราลงไปข้างล่างครับ อันนี้มันคือบวก 1.1 พื้นตรงนี้ครับ และนี่คือ 1 พอดี ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่อะนะ ต่อไปฐานรากครับ ฐานรากนี่คือ 0.00 อ่ะ ฐานรากมันคือ 0.0 แล้วการดึงลง 1 เมตร ก็ move ลงไป 1 เมตรครับ แต่ move อย่างเงี้ย คือถ้าเราเข้าไปอย่างเงี้ยนะ move นะ อ่ะระเบิดออกมาคลิกขวา export ถ้าเราเลือกแบบนี้ครับ ครอบแบบนี้นะ แล้ว move ลงเนี่ย เราต้องเสียเวลามา move เสาลงไปด้วย เสาตอม่อลงไปด้วย เนี่ยครับ ถ้าเป็น Profile 3เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งผมก็คิดว่ามันเสียเวลา ก็เลยไปทำเครื่องมือช่วยขึ้นมาครับ ดูนะครับ วิธีการคือให้เราออกคำสั่งตรงนี้ครับ wrench tool ประแจแล้วกันเรียกประแจ นะครับ กดประแจชึบ มันจะมีจอยขึ้นมาให้เราเลือกครับ จากนั้นเรากดครอบครับ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วครอบแบบนี้ เรียบร้อย มันก็จะมีจอยโผล่ขึ้นมาให้เรา แล้วก็กดจุดใดก็ได้หนึ่งอันครับ ดึงลงไปครับ ตามแกนน้ำเงิน กดแท็บก็ได้นะ เพื่อมาล็อกแกน ตามแนวแกนของเรา พิมพ์ครับ 1 แล้วก็ enter ตอนนี้ครับ เห็นไหมครับ ฐานรากของเรามันก็จะยืดลงไป แล้วตอนนี้ถ้าเราใช้ laser tool คลิก แล้วก็เช็คระดับ laser tool เนี่ยผมมีคลิปสอนอยู่แล้วในตัว YouTube นะครับนะแล้วก็ในคู่มือ Lifelong Learning ด้วยนะครับ ก่อนกด laser tool เนี่ยให้เราคลิกขวานะ มันจะมีว่าโชว์อะไร อยากดูอ่านค่าอะไร อ่าน area ไหม อ่าน slope ไหม โชว์ box size ไหม box size นี่เวลากด shift ค้างไว้อ่ะ ผมอ่าน area ด้วย เวลากด shift ค้างไว้เนี่ย มันจะอ่านว่าอันนี้คืออะไร มันทำให้เรารู้ว่าไอเนี้ยขนาดเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือที่ช่วย แล้ววัด clearance ด้วย นะครับ โอเค ไปดูเองนะครับนะ Lifelong Learning นะครับถ้าสอนหมดก็นะครับ มันก็ ต้องใช้เวลานานนะ เครื่องมือมันเยอะนั่นเองเนี่ยก็ไปดูในคลิป YouTube แล้วกันนะครับ ต่อไปครับเราก็มาดูในแบบ แบบของพื้นชั้นหนึ่งเนี่ย นะครับ ถ้าเรามาดูเนี่ยแบบพื้นชั้นหนึ่งเนี่ยจะเห็นนะครับว่าที่จอดรถเนี่ยมันอยู่ที่00ผมก็งงเหมือนกันว่าในแบบ ที่จอดรถมัน00ถ้าดินรอบนอกมัน00นี่มัน00เนี่ย นี้เวลาฝนตก โคลนมันก็เข้ามาสิ ผมก็เลย ผมขออนุญาตยกมันขึ้นมาเป็น10เซนได้ไหม ได้ไหมคือเทพื้นมา10เซนได้ไหมครับนะพื้น GS ตรงเนี้ย นะตรงนี้มันจะมีพื้น GS อยู่ ground slab อ่ะโอเคตามนี้นะครับจากนั้นมาก็จะขึ้นบันไดจื๊บขึ้นมา ก็จะเป็นเฉลียง นะครับ บวก 0.3 ไอ้บวก 0.3 เนี่ย มันต้องมีบันได ไม่บอกให้ผม1ฟุตผม9ได้ไม่ใช่เพราะว่า ในข้อกำหนดเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่นะครับที่จะบอกผมก็ไม่ใช่วิศวกรไม่ใช่สถาปนิกนะครับ ไม่แม่นเดี๋ยวจะพูดไปเดี๋ยวผมก็โดนอีกนะผมก็ตามแบบแล้วกันในนี้เห็นว่ามีบันได2ขั้นนะครับก็ เอาประสบการณ์ผมแล้วกันนะมันก็ประมาณ 17-18 เซนอะก้าวสบายๆนะครับเวลาเราเดินก็เห็นนะว่ามันประมาณนั้นนะ อาจจะไม่ต้องเกินยี่เงี้ยเอางี้อ่ะมันก็ได้ ในแบบระบุว่า2อันแล้วกันนะ นะครับถ้าใครแม่นก็กฎหมายก็มันมีข้อกำหนดอยู่นะว่าเป็น อาคารสาธารณะไหมอาคารบ้านเรือนนั่นเนี่ยนะโอเคตามนั้นนะครับนะวันนี้ผมไม่ได้มาเป็นคน ดีไซเนอร์มาออกแบบตามแบบว่าอันนี้มีบันได2ขั้นก็ขึ้นมาซื้อเข้ามา อันนี้ก็ 0.4 0.4 อันนั้นความหมายคือไอ้เฉลี่ยเนี่ยมันก็จะต่ำกว่านะครับ 0.4 โอเคนั่นเองเนี่ยเรารู้แล้วว่าไอ้ตัว ตรงนี้ พื้นของเอางี้เอาพื้นห้องดีกว่า พื้นห้องทั้งหมดนะครับมันคือ 0.4 โอเค เมื่อเรารู้แล้ว เราก็กลับมาโมเดลนี้นั่นเองเนี่ยเราก็มาเช็คระดับก่อนว่าไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ ดูอีกทีนะว่าพื้นตรงนี้เท่าไหร่กดเลเซอร์ มันคือบวก1บวก1แล้วต้องตัวนี้ 0.4 ไอ้ตัวนี้มันคือบวก 1.1 พอนึกออกไหมครับ เราก็เอา 0.4 ไปลบออก ถูกไหมครับ ยังไม่ดิทำยังไงให้เป็น 0.4 0.4 ก็ไปลบถูกต้องแล้วทำไมงงวะ <laughs> ถ้าเราเอา 0.4 มาบวก 6 ถูกไหมครับ 0.6 มันก็คือก็เป็น 0.7 ดังนั้นเองผมต้อง move ลง 70 เซนโอเค คือในอดีตผมบวกเลขเก่งนะ แต่หลังจากที่ ไม่ค่อยได้บวกเลขแล้วอ่ะ มันก็เลยสมองก็ฝ่อนิดนึงต้องคิดลึกหน่อยคิดเยอะนิดนึงนะอ่ะ คิดเลขเยอะไป จึ๊บนะครับก็กดครอบคานนะ นี่ ทั้งหมดตรงนี้นะครับ จากนั้นดึงลงครับจับจุดหนึ่งนะ พิมพ์ครับจุด7โอเค ตอนนี้ผมจะมาดูว่าผม ระดับถูกไหม กด laser tool ครับ แล้วก็ชี้ บวก 0.4 ละ บวก 0.3 ขออีกทีหนึ่งถูกไหม โอเค เสร็จง่ายไหมครับ easy and fun ไหม <laughs> นี่แหละนะครับ ที่ผมอยากว่า easy and fun ความยากมันไม่มีจริง อยู่ที่ใจเราครับ สองก็คือความยากไม่มีจริง เพราะว่ามีทีมผมคอยช่วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเครื่องมือเหล่านี้ต้องให้ฝรั่งมังค่าทำให้นะแต่ไม่เป็นไร เรามีทีมนะครับ แล้วก็ เพื่อนเราเวียดนามด้วย คอยช่วยเหลือ ให้เครดิตด้วยนะครับ โอเค เราก็มาต่อ มาดูชั้นสอง ชั้นสองนี่มันก็จะ เป็นยังไง มาดูกัน ไอ้ตรง ระเบียง 3.4 ส่วนในตัว พื้นอาคารเนี่ย 3.5 นี่ครับ ตามแบบนี้เลย ก็ 3.5 3.5 เราก็ มาดู เอา laser tool เช็ค 3.5 มันคือ 4.6 แบบนี้มันคนไม่เก่งคณิตศาสตร์ก็เหนื่อยใช่ไหมเบื่อใช่ไหมเอางี้ เอามีอีกวิธีนึงแล้วกัน อีกวิธีหนึ่งก็คือผมก็จะลากดินสอจาก 00 ขึ้นมาตรงนี้ 3.5 ผมก็ลากต่อมาตรงนี้ ไม่ใช่ดิ ผมไม่มั่ว อ๋อถูกแล้วนี่ 3.5 ถูกแล้วนี่แล้วก็ลากเส้นอย่างนี้มา แบบนี้ครับ มีไกด์ ก็ถ้ามีไกด์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี นี่ 3.5 จริงๆเป็นเส้นก็ได้นะ ไม่ต้องมีไกด์ก็ได้ เป็นอย่างนี้ก็ได้ เป็นเส้นก็ได้ แล้วแต่เรา จากนั้นเราใช้หลักการของ snap ครับ โอเค ผมก็กดเลเซอร์ แล้วก็ครอบทั้งหมด ไม่ใช่เลเซอร์ดิ ปะแจ range tool แล้วกดครอบ จากนั้นผมจับ จุดใดจุดหนึ่งครับ มุมนี้ แล้วผมก็ดึงขึ้น กดแท็บ ล็อกแกน ถูกไหมครับ เนี่ยเดี๋ยว shift ค้างก็ได้ shift ค้าง shift ค้างปุ๊บ เอาเมาส์มาจี้ตรงนี้ จิ้ม ก็คือกดขึ้นเนี่ย shift ค้างไว้ นะครับ shift คือล็อกแกนเนาะ ดึงขึ้นอย่างเงี้ย แล้วเราก็แปะตรงนี้ เรียบร้อยครับ เสร็จ และตอนนี้ครับ ผมก็จะได้ระดับที่ถูกต้องทันที เลเซอร์ใหม่ ยิ่ง ปั๊บ ผมยังไม่วัด area เอาคลิกขวานะ แล้วเอา area ไปก็ได้ เนี่ยบวก 3.5 บวก 0.4 นะครับ แล้วก็บวก 0.3 โอเค ก็เนื่องจากว่าไอ้ grid line เนี่ยมันติดมาด้วยนะ มันต้อง move ลงนิดหนึ่ง ไม่ควรขึ้นมาด้วย โอเคครับ ก็ถือว่า โอเคแล้วนะ นี่คืออะไร อันนี้เอาลงไปด้วย โอเคเส้นนี้ก็ลบทิ้งไปครับ เรียบร้อยแล้ว เสร็จ ต่อไปเรามาดู ระดับหัวเสาหน่อย ระดับ หลังคา โอ้โห นี่บวก 6.76 แม่มันต้องตีความอีก เพราะว่ามันเป็นหลังคา แล้วหลังคานั้น จริงๆผมก็ทำมาแล้วคลิปซีรีส์นี้นะ เป็นพื้นฐานนะแต่ผมลืมไปแล้ว ไม่ทำนานมาก ความหมายคือผมแทบจะดูแบบใหม่แล้วนะ คานหลังคา ก็ต้องไปดูก่อนว่าคานหลังคา คานมันเป็นคอนกรีตหรือคานมันเป็นเหล็กอีกเนาะ นะ น่าเป็นคาน น่าเป็นอาเสเหล็กนะ เนี่ย อาเส นี่ครับ อาเส100 คูณ 50เบิ้ล2ตัวอาเสคู่เป็นเหล็กตัว C อาเสนี่ครับนี่อันนี้คือ detail นะ detail มี anchor bolt ด้วยผมไม่ได้ใส่ไว้นะเดี๋ยวต้องใส่เดี๋ยวต้องใส่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูดังนั้นเองเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมี plate คือที่ผมจะเอาเป๊ะเวอร์เลยนะไอ้ plate นี่อะไร plate นี่6มิล plate แม่ง6มิล นะครับ แล้วก็มีตัว อาเสเหล็กอีก นะครับ อาเสเหล็กเนี่ยเป็น100 คูณ 50คือด้านนี้คือ50อ่ะ50มิล50มิลบวกกับอีก6มิล56มิล56มิล56มิลนะครับถูกไหมอันนี้ก็50อันนี้ก็6 56มิลโอเคมิลลิเมตรนะไม่ใช่ว่ามิลคือมิลลิเมตร โอเค เดี๋ยวผมงงไม่เป็นไรชีวิตเราก็อย่างนี้แหละครับทำงานมันก็งงบ้างบางครั้งนะใครจะเก่งทุกเรื่องนะมันก็ต้องมีพลาดบ้างความผิดพลาดเป็นเรื่องปกตินะคนไม่เคยทำผิดคนไม่ทำอะไรหรือคนที่ไม่เคยทำผิดก็คือทำให้มันง่ายๆไงมันก็เลยไม่ต้องผิดไงหรือจัดฉากมาก่อนนะครับซ้อมมาก่อนเยอะๆไงแต่ช่วงจริงเราชีวิตการทำงานเรามันซ้อมไม่ได้ความหมายคือเรามีโจทย์เปลี่ยนไปตลอดเวลาคนเก่งก็ต้องเรียนรู้ความผิดพลาดแล้วก็เรียนรู้กับมันถูกไหมครับ56มิล โอเค56มิล แต่นั้นเรามาดูแบบทีนึง เอ้าทำไมผม เสียเวลาจริงๆเมื่อกี้ทำไมไม่จำไว้ ไม่เป็นไร56มิล ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วกันนะ56มิลขอให้ทุกคนเข้าใจหลักการพอนะ56มิล ระดับหลังคา 56 มิล ดังนั้นก็เอา 56 มิล อันนี้ 675 นะครับวิธีการ 675 นะ 675 เดี๋ยวกูลืม 675 ผมก็ 6.75 อันนี้ 6.75 จากนั้นผมจะยื่นมาอีก ผมต้องดึงลงมาอีก ตอนนี้ผมต้องการดึงลงมา ซึ่งมันคือ 56 มิล ซึ่งเป็นระดับคอนกรีต ถูกไหมครับ ผมดึงมา 56 พิมพ์ 56 mm enter เรียบร้อย แล้วตอนนี้ปลายตรงนี้มันจะโดนตัดนิดนึง ปลายเนี้ย เห็นไหมครับ โดนตัดนิดนึง แล้วก็ครอบทั้งหมดนะ แล้วก็ delete ไอ้ไง เฮ้ย อะไรวะ แค่นี้เองทำไมลบไปเยอะเลย delete โอเค ตอนนี้ภาพมันเหมือนมีปัญหา เดี๋ยว ผมขอซูมหน่อยนะ กด Z ถ้าเราเจอปัญหาเนี้ย ภาพตัดอย่างเงี้ย กด Z นะ Z พื้นฐานนะครับ แล้วก็ พิมพ์ field of view คือสังเกตตัวนี้คือ field of view คือถ้าภาพมันตัดนะผมเคยทำคลิปมาแล้วนะ ภาพมันตัดแปลว่ามันมีปัญหาเรื่อง field of view แล้วก็พิมพ์ field of view สัก10 มาดูอีกที delete โอเค ได้แล้ว ลบไปแล้ว นี่ครับ โอเค แต่แล้วผมก็จะใช้หลักการคือใช้ rent tool ครอบปั๊บ เดี๋ยวทำไม เกิดอะไรขึ้น rent tool ครอบ จากนั้นดึงขึ้น ชิปค้างไว้ แล้วก็แปะ เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็จะได้ระดับ คอนกรีตนะครับ หัวเสา นี่เลย 6.694 โอเค แล้วผมก็จะ ลองใส่เพลทดู 6 มิล อันนี้เพลทนี้ขีดตุ๊กตาไว้ก่อนนะ แล้วผมก็จะมีตัวอาเซเหล็ก 50 มิล เช็ค โอเค เอาเลเซอร์มา ยิง 6.75 นี่คือระดับ หลัง อาเซ 6.75 ระดับคานหลังคา ผมงงนะ อันนี้เป็นคอนกรีต ดูกัน ผมก็สับสนกับแบบแล้ว นี่ตัดมาเป็นคานคอนกรีต แต่ก่อนผมทำยังไงเนี่ย ผม งงตัวเองเหมือนกันเนี่ย คือต้องบอกก่อนที่ผมพูดตรงนะว่าผมอะนะครับทำคลิปแบบ lifelong learning นะ และผมก็มีคลิปเยอะ แล้วก็ผมก็มีงานประจำด้วยนะ แต่ผมก็จะ ชอบทำการคลิปสอนนะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเออผมแบบว่า บางทีก็ดูแบบงงๆนี้ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่า บางทีแบบมันผิดหรือเปล่าไม่รู้ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็ ทุกคนเห็นว่าการทำงานจริงก็อย่างนี้แหละครับ มันก็ดูนะก็มานั่งดู อ่ะก็คิดว่าน่าเป็นอย่างนั้นแหละนะ คิดว่าน่าจะผิด เพราะว่าตรงนี้ ไม่มีระบุ ไม่มีระบุเลย นะครับ โอเค อ่ะงั้นตามนี้นะ เดี๋ยวผมจะ ไปดูแบบคานนะ ต้องมี RB Q beam roof beam โอเค นะโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันมีอีกเดี๋ยวถ้างงเดี๋ยวผมพลาดเองเดี๋ยวผมก็แก้ใหม่ไปเลยอ่ะงั้นตามนี้ครับทุกคนอ่ะในคลิปนี้ก็ได้จบแล้วนะ ไม่ยากไม่ซับซ้อนคือประเด็นคืออยากจะบอกเฉยๆว่ากด Z อย่างนี้ Z Field of View พิมพ์ 35 Enter กลับมาปกติละนะ เรียบร้อย อ่ะนี่คือทริคง่ายๆในการเจอปัญหาภาพตัดนะ แล้วก็แกะแล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่คือปลาประดับหมดแล้ว ต่อไปครับเราก็จะมาใส่ตัว บันได นะครับ บันได ซึ่งบันไดนี้นะครับ เราก็ต้องใส่ลงไป นะ ซึ่งก็ เดี๋ยวไปตามแบบแล้วกันนะ อยู่ตรงไหนนะครับ